สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋าชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ใบเขียวเนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะพี่ๆจ๋าของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดวันที่ 28 วันที่ 28 แอดให้เด่นไปที่ 1 8 7 วิ่งรูดที่ 1 นะคะ ผลที่ออกนะคะ ผลที่ออกก็คือ 127001 เนาะ1 2 ล่างของ 6 ตัวนะคะ วิ่งรูดที่ 1 มานะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ 7 นะคะ ถ้าใครนำ7ไปเป็นแนวทางก็จะได้ของ 4 ตัวเนาะใครนำ1ไปเป็นแนวทางก็จะได้ล่างของ 6 ตัวด้วย แล้วก็บน 001 วิ่งรูดที่ 1 ก็มานะคะพี่ๆจ๋า8แอดไม่มานะคะวิ่งรูดที่ 1 กับ 7 มาเนาะวิ่งรูดที่ 1 กับ 7 มานะคะพี่ๆจ๋าแต่ตัวแอดตัวจับคู่แอดหลุดไปนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อเด้อพี่ๆจ๋าของวันที่ 31วันที่ 31วันที่ 1แอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้วันที่ 1 อาจจะลงแต่วันที่ 2 อาจจะไม่ได้ลงเด้อพี่ๆจ๋าเพราะว่าวันที่ 1แอดอาจจะทำแนวทางไว้ด้วยนะคะ วันที่ 2 อาจจะไม่ได้ลงเนาะแอดต้องกลับไปธุระนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันที่ 31แต่ว่าในกลุ่มแอดยังคงลงให้เหมือนเดิมเด้อพี่ๆจ๋าสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะกับกลุ่มของช่องใหญ่นะคะลาวพัฒนา ชุดโค้งสุดท้ายนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลง2สูตรนะคะก็คือชุดที่เป็นตารางเนาะแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะเน้นที่3คู่ให้ไป6คู่นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไป3ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าตัวที่เด่นสุดแอดก็จะวงไว้ให้นะคะเด่นวิ่งรูดนะคะเด่นวิ่งรูด มาตามกันต่อนะคะอุ้ยตามกันต่อ เด่นนะคะเด่นสุดเลยแอดก็มี8นะคะใครอยากนำไปวิ่งไปรูดแอดเด่น ที่8นะคะให้รูดที่8 8เด่นกว่าเพื่อนนะคะ2แล้วก็7ค่ะ3ตัวนี้ใครไม่ชอบ8นำ2กับ7ไปวิ่งไปรูดนะคะ สำหรับ8มีตัวไหนกันบ้างมาดูกันนะคะสำหรับ8แอดมี80นะคะ81ส่วนเด่นที่2นะคะแอดมี21 26นะคะ ส่วน7นะคะพี่ๆจ๋า ส่วน7 71 76นะคะถ้าใครอยากจะจับวิน3ตัวนี้จับได้เลยนะคะจับวินด้วยเนาะ ก็แล้วแต่นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน สำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่8แอดเน้นไปที่80นะคะ ระวัง88ระวังเบิ้ลด้วยนะคะพี่ๆจ๋า ส่วนเด่นที่2แอดให้ไปที่21 7เน้นไปที่71นะคะเพราะว่ารอบนี้แอดคำนวณออกมาเบิ้ลน่ะมี88นะคะถ้าใครชอบ สายเบิ้ลเนาะสายเบิ้ลนะคะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะไปตามสูตรนะคะได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นได้ตัวเดิมก็นำตัวเดิมมาแบ่งปันนะคะ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ